สาวสวยที่เติบโตมากับกองขยะ สู่เกียรตินิยมอันดับ 1 ม.เกษตร และที่สำคัญตอนนี้คว้าตำแหน่งชนะเลิศจากเวที Miss Universe Thailand 2022 ด้วยค่ะ มารู้จัก Miss Universe Thailand ปีนี้กันนะคะ แอนนาเสือเป็นสาวสวยที่หลายคนให้ความสนใจ เธอเก่งแล้วก็เติบโตมาจากกองขยะและก็ข้าวก้นบาตรพระนะ จนประสบความสำเร็จยังไงมาดูกัน ในวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับประวัติของสาวหน้าหวาน ดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยเกษตร น้องแอนนาเสือมีชื่อจริงว่าแอนนาเสืองามเอี่ยม ชื่อเล่นก็คือแอน ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพ สูง 175 จบการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตร น้องแอนนาเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็ฉลาดด้วย เพราะว่าตั้งใจเรียนมากๆ เธอจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วก็ชอบแล้วก็ฝันที่จะทำงานบริการโดยเฉพาะจะเป็นแอร์ เพราะเธอชอบในอาชีพและรักในการบริการ ในช่วงที่เป็นนักเรียนเธอเคยได้ทำงานพาร์ทไทม์ด้านบริการ จึงทำให้เธอสนใจและตั้งใจจะเรียนสาขานี้ เปิดเผยว่าชีวิตวัยเด็กเติบโตมาในกองขยะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ของแอนนาทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะของกทม.ทำให้เธอคุ้นเคยกับกองขยะมาตั้งแต่เด็ก รวมไปถึงของเล่นต่างๆที่เธอได้ในวัยเด็ก ก็คือขยะที่คุณพ่อกับคุณแม่เก็บมาซ่อมให้ อีกทั้งเธอยังมีคุณทวดเป็นแม่ชี แล้วก็นำเธอไปเลี้ยงดูในช่วงที่พ่อแม่ทำงานหนัก ทำให้เธอเติบโตมาจากข้าวก้นบาตรพระ และนำคำสอนทางพุทธศาสนามาเป็นหลักยึดในการดำเนินชีวิตอีกด้วย ก่อนหน้านี้แอนนาเคยมีผลงานทางด้านประกวดมาแล้ว เธอเคยได้ตำแหน่ง Miss Mobile Thailand และยังเคยได้ตำแหน่งรองอันดับ 2 นางสาวถิ่นไทยงาม จนกระทั่งรอบและปีนี้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand มาได้อย่างสมศักดิ์ศรีสวยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ